สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วในการทอยเต๋าในเมืองแห่งการแรนดอม เอาละวันนี้เราจะเจอกับอะไรไปดูกันเลย Let's go เฮ้ย เราโหลมาที่ไหนอะ เอาเอาชิบหายแล้วเจอตัวโล่ นี่นี่ มีโล่มีโล่ก็อย่าได้กลัว แทงมา แทงมา แทงมาไม่แทงมาสักทีอ่ะ เอาอยู่ข้างหลังเหรอ โอ้ย แดดแดด โอเคถอยไปเพื่อหลบหนีการโจมตี โอ้ได้แต้มเดียวด้วย ยังไงก็ต้องดาบเลยนะ โอเคสุ่มมาได้ไอตัวนี้ แต่ว่าไม่มีตังค์ ไม่มีแต้มซื้อ โอ้ย นี่โอ้ย ขอทอยขอทอยหลบหลีกก่อน มา ได้ดาบก็ยังดี อุ้ย แทงต่อเนื่อง เลเวลพวกมันอัพแฮะ แต้มไม่ถึงแต้มไม่ถึง แต้มไม่ นี่เข้าข้างหลังวิ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดาบตรงนั้นมีสอง โยนก็ได้ให้หมดแล้วนี่นา เอาแต้มมาหนึ่งแต้มเพิ่มเลือด นี่นี่อุ้ยเข้าข้างหลังไม่ได้เข้าข้างหลังไม่รอด นี่นี่เข้าข้างหลังตายตาย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเยอะเกินไปหรือเปล่า อ่ะโอเคได้แบบนี้โอเคเลย ได้มาอีกสักหนึ่งเอาดาบขึ้นมา โอเค โอเค ซ้ำ ซ้ำไอ้ล้ม ซ้ำ ซ้ำ จะสู้เหรอ นี่ นี่ มีธนูไม่กลัวหรอกไอ้ตัวบิน นี่ไงโปสเตอร์อีกใบ เอาเฮ้ย เอาละได้โปสเตอร์มาอีกใบหนึ่ง เอาละเราได้ครบแล้ว เราก็กลับมาหาไอ้เจ้าตัวนี้
She wasn't at all.
My workers are building at a terrific rate. If you ask me, I think that's great.
เอาละเมื่อเราได้โปสเตอร์ครบมา
It's nice to see them finally pulling their
ครบเราก็ไปทาง นี้ทางนี้ ทางนี้เพื่อลงบันได
building mass, metaphorically.
เอาละได้เวลาลงบันได ลงบันได ลง ลง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บค่อยๆไต่ ค่อยๆไต่
Beautiful, I guess, in its own sort of strange way.
Was the famed second moon, Mayor Royam's masterpiece.
และเมื่อมีพระจันทร์สองดวง มันก็จะเกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
It was actually kind of
ซึ่งนั่น
a trap.
จะทำให้เด็กๆทั้งหมดเจอกับกับดัก กับดัก กับดักอะไร พลอย
Roll your dice and lead the playing piece into the structure of uh, Royam's second moon.
ทำไม แต้มน้อยจัง เฮ้ย เกมมาสเตอร์พูดอะไรเนี่ย
That can't be right.
เฮ้ย ธนูอันใหม่
Adversary. Destroy the adversary to advance.
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เอาไม่โดน นี่ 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 ฟัน เอ็กคาลิเบอร์ โดดฟัน โดดฟันแล้วสอยยับ เอาจบ จบ จบ ไม่แฮะ อุ๊ย ฟันอีกรอบ ฟันอีกรอบ เฮ้ย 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 มาต่อเหรอ ไม่ยอมให้จบ
The playing piece has broken through the wall.
เฮ้ย ไปแล้ว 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 ไปตรงนู้นแล้ว อย่างน้อยอยากได้ดาบแฮะ
The playing piece is blocked by an adversary.
เฮ้ย อะไรอะ ชาโด
Destroy the adversary to advance.
นักเวท อยู่ข้างบนเลย เฮ้ย ลบ อุ้ย โล่หาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ ถอยได้สอง นี่ นี่ ออกมา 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 เอ็กคาลิเบอร์ ฟันทีเดียวให้กระจายทั่วทุกสารทิศอ้าว พัง พัง ดาบพัง ไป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  มา ไม่มีแฮะ โอ้ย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 เจ็บเจ็บไหนสุ่มได้อะไรมา โอ้โห ไม่มีบวกแต้มด้วย เอาเฮ้ย นี่ไง นี่ไง จบ จบ
Whoopsie. Even had a
เอาละ ดูเหมือนว่าเราจะทำลายพระจันทร์ไปได้ดวงหนึ่ง
that somehow Mayor Royam wasn't too happy about that.
มันเป็นความรู้สึกที่แฮปปี้ แฮปปี้มาก เฮ้ย อะไรอะ ไมมูน พระจันทร์ของฉัน
Oh, feeling confirmed.
โอ้โห ความรู้สึก เอาเฮ้ย คานอย่างนี้เลยเหรอ นึกว่าจะเดิน เป็นยังไงกันบ้างครับ ตามหาโปสเตอร์อย่างเดียวไม่พอต้องกลับมาสู้กันอีกแล้ว และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาล่ะ บ๊ายบาย